โอ้มันนิจิวะหมูทดลองเดส ต้อนรับเข้าสู่รายการหมู คุกกิ้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ อันนี้ครับ มันเทศมดขึ้นแล้วมันเทศ มันไม่เผาและไม่นึ่งนะครับ เมนูของวันนี้คือมันไม่เผาไม่นึ่งนะครับ เรียกสั้นๆว่า มันไม่เผาไม่นึ่ง <laughs> สั้นสั้นตรงไหนใช่ไหมครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็มีมันเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ cooking paper หนังสือพิมพ์ 1 หน้าครับนะครับ หนังสือพิมพ์ มันเทศนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า อีโมะ อีโมะนะครับผมมีอีโมะ2ลูก ผมก็เลยต้องเตรียมหนังสือพิมพ์นะครับ หน้า2หน้านะครับ อันดับแรกเลยก็คือเอา cooking paper เนี่ยนะครับ ให้มันเปียกนะครับ ให้มันเปียกเดี๋ยวก่อน โอเค cooking paper นะครับ เรามี2ลูกใช่ไหมครับ อีโมะ ก็ นี่นะครับ แช่น้ำให้มันเปียกๆครับ ลืม อันดับแรกต้องล้างมันก่อนนะครับ โอเคครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ เอา cooking paper นะครับ ให้ ผ่านน้ำ ให้ผ่านน้ำนะครับ แล้วก็เอานี้มาห่อครับ นะครับ อย่าให้มีช่องว่างนะครับ แล้วก็ เอา newspaper นะครับ เอาหนังสือพิมพ์มา เสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับ ทำอีกอันหนึ่งครับ เหมือนกันเลยครับนะครับ แล้วก็หุ้มเสร็จแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์ห่ออีโมะนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมถ้วยใส่นะครับ เพื่อที่จะใส่ไมโครเวฟไมโครเวฟไมโครเวฟ เรามาใส่ไมโครเวฟนะครับเนี่ยนี่ นะครับอีโมะ2ก้อน อีโมะ2ก้อนเข้าไปปุ๊บ ทำไมมันมืดจัง เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง นะครับ อันดับแรกเลยปรับให้มันแรงสุดนะครับ แรงสุด นี่ครับ ระบบนี้นะครับ ระบบปรับด้วยตัวเองนะครับ แรงสุด1นาทีครึ่งครับ1นาทีครึ่ง รอครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับยังนะครับ ปรับให้มันเป็นโลนะครับโลก็คือไอ้พวก สมมุติว่าเอาของฟรีซเอาออกมาแล้วก็ให้มันละลายประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นไมโครเวฟดีๆนะต้องตั้งอย่างนั้นนะครับผม <laughs> อันนี้แบบระบบมือนะครับ เอาไว้ที่ไฟอ่อนสุดนะครับแล้วก็ <coughs> ตั้งไว้20นาทีครับ20นาทีนะครับ20นาทีครับ แล้วก็รอครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ20นาทีนะครับเราก็เอาออกมาเลยนะครับ ถ้วยอาจจะร้อนหน่อยนะครับ พอดี มือผมหนาก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็อันนี้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกนะครับ อันนี้เอาออกนะครับ ร้อนมากนะครับร้อนมาก ขอบวก โอเคครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งลูก โอ้ยร้อน อันนี้ลูกที่สองนะครับวันนี้ผมถ่ายด้วย iPhone นะครับผม โอ้ยร้อน โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันครับ ได้มาแล้วนะครับมัน โอ้เห็นควันไหมเอ่ย กินแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ยร้อน อร่อยครับอร่อย โอ้ มันจะติดหลังฟันอะ ร้อนมากไอ้นี่มันโอเคป่ะเนี่ยสีมันเป็นแบบเนี้ย
เสีย
สรุปเสียนะครับพรุ่งนี้หมูทดลองน่าจะท้องเสีย อันนี้โอเคครับยังได้ โอ้ยร้อน ว้าว อร่อยครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามหมูทดลองก็ช่วยติดตามหมูทดลองด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้าเหน่ง
Get up! Get up! Get up! Get up!